พี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายนะคะที่ฟังอยู่ในณขณะนี้นะคะหรือ บุคคลที่ท่านได้รับการแชร์คลิปนี้มาจากเพื่อนๆพี่ๆของคนที่คุณรู้จักนะคะมาสังเกตกันดูสิคะว่ามีน้องๆหนูๆหรือว่าหลานๆหรือว่าลูกๆนะคะอยู่ในช่วงอายุประมาณแปดขวบไหมคะอ่าโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนะคะจะพบว่าเอ๊ะทำไม น้องเริ่มที่จะมีหน้าอกแล้วล่ะแต่ทำไมตอนสมัยที่เราอยู่ในช่วงประมาณแปดขวบเนี่ยหน้าอกเนี่ยไม่มีแบนราบอยู่เลยล่ะคะอ่าก็ทางนี้ เด็กสมัยนี้นะคะมีอาหารการกินนะคะอ่ามีโภชนาการทางอาหารนะคะที่แตกต่างไปจากเดิมค่อนข้างจะเยอะนะคะก็เลยทำให้น้องๆนะคะเป็นสาววัยกว่าปกตินะคะซึ่งมักจะพบว่าเริ่มมีหน้าอกนะคะเมื่ออายุประมาณแปดขวบนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่มีหน้าอกมาแล้วนะคะประมาณปีครึ่งถึงสองปีนะคะน้องก็จะเริ่มมีประจำเดือนมาแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีประจำเดือนอยู่ในช่วงอายุประมาณสักเก้าขวบนะคะแต่โดยทั่วไปนะคะโดยเฉลี่ยแล้วนะคะเด็กผู้หญิงทุกคนนะคะจะมีประจำเดือนเมื่ออายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีนะคะถามว่ามีก่อน แบบเนี้ยผิดปกติไหมก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงแรกๆที่น้องๆหนูๆเป็นประจำเดือนนะคะประจำเดือนอาจจะมาไม่สม่ำเสมอนะคะฉะนั้นตรงจุดนี้นะคะผู้ปกครองนะคะก็ควรจะต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะเราก็อธิบายให้เด็กนะคะว่าอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของหนูนะแล้วหนูจะต้องดูแลใส่ใจตัวเองโดยเฉพาะที่เป็นประจำเดือนช่วงมีประจำเดือนมาอย่างไรบ้างนะคะเอ่อเท่านี้ก็เป็นการทำความเข้าใจระหว่างลูกของเรากับ ตัวน้องเองแล้วนะคะก็เด็กก็จะได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่แบบมั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะคะมีนะคะว่าบางคนน้องไปโรงเรียนแล้วไม่รู้ว่าจะมีประจำเดือนมาวันนั้นนะคะเกิดว่าใส่ชุด กระโปรงที่ว่าเห็นสีของเลือดชัดเจนน้องก็จะขาดความมั่นใจนะคะตรงจุดนี้คือเราก็จะต้องแนะนำให้น้องๆหนูๆว่าอาจจะพกผ้าอนามัยติดตัวไปด้วยนะคะเมื่อมีประจำเดือนก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายใครนะคะก็ไปเปลี่ยนผ้าอนามัยได้ตามปกติเหมือนคุณแม่สอนไว้นั่นแหละค่ะนะคะลูกนะไม่ต้องตกใจนะหากมีคำถามเรื่องยาและก็การดูแลสุขภาพอะไรนะคะเฌอเอมเภสัชเรื่องยาและสุขภาพพร้อมอยู่เคียงข้างสุขภาพคุณทุกคนค่ะ